สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel ค่ะ วันนี้ ป้าจะไปดูคุณลุงทำงานนะคะ คุณลุงพักเที่ยง แล้วก็กลับมารับป้านะคะ วันนี้ป้าก็ทำงานอยู่ที่บ้าน พอดีพักเที่ยงคุณลุงก็เลยเข้ามารับ ป้าเพื่อที่จะออกไป ที่ทำงานของคุณลุงนะคะ ป้าก็จะมา ปกติแล้วป้าก็ไม่ค่อยได้เข้าไปกับคุณลุงนะคะ นานๆทีจึงได้เข้าไป ที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพอะเนาะเวลามีประชุมแบบนี้ แต่ปีนี้เขาประชุมที่ซูมกันนะคะ เขาประชุมกันทางซูม ป้าก็เลย มาดู คุณลุงทำงานอยู่ที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ สำหรับปีนี้นะคะ ก็เมื่อวานนี้วันหนึ่งนะคะ ผ่านมาวันนี้อีกพรุ่งนี้อีก3 วันนะคะ3 วันที่คุณลุงจะต้องทำงานตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ไป ดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ ป้าก็คงจะดูอยู่ห่างๆเลยเนาะ เวลาที่ป้าไลฟ์สดก็คงจะเข้าไปใกล้เขาไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะประชุมซูม แต่ว่ามันก็คงจะมีเสียงของ พี่น้อง ถึง200ชีวิตไหมป้าไม่รู้ นั่นแหละค่ะ ที่เขากำลังประชุมกันอยู่ ป้าก็คงจะไม่ได้เข้าไปถ่ายคุณลุงใกล้ๆหรอกนะคะ แต่จะถ่ายดู การทำงานของคุณลุงอยู่ห่างๆนะคะ แต่ก็มาดูบรรยากาศเนาะ ป้าก็จะพามาดูบรรยากาศการทำงานของคุณลุง ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เหมือนนั่งทำงานอยู่คนเดียวนะ ก็คงจะเหมือนนั่งทำงานอยู่คนเดียวป้าว่า เพราะว่าอยู่หน้าจอทีวีอยู่หน้าจอ คอมของใครของเรานะคะ ก็คงเห็นกันอยู่ใน จอคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะคะ ก็พูดคุยกันตรงนั้นแหละนะคะ แต่ก็จะมีคุณลุง อยู่คนเดียว พี่น้องก็คงจะอยู่ที่บ้านใครบ้านเรานะคะ อยู่ที่บ้านใครหน้าจอคอมของใครของเรานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจาก ที่ทำงานของคุณลุง มี2แห่งนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ที่ทำงานของคุณลุงมี2แห่ง แต่ก็อยู่ไม่ไกลกันอยู่ที่ในตัวอำเภอนี่แหละนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาหรือยัง คุณลุงพักเที่ยงนะคะ คุณลุงบอกว่าวันนี้พักก่อนเที่ยง แล้วก็จะต้องเข้าก่อนบ่ายโมง ป้าก็เลย วางงานตรงนั้นไว้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้แทนนะคะ ป้าอยากจะมาดู คุณลุงทำงานนะคะ อ๋อ คุณลุงพามาซอยนี้นะคะ สวนสาธารณะภูหล่นนะคะ คุณลุงพามาซอยนี้ ไม่เข้าไปใน ตลาดนะคะ ก็มาเส้นทางนี้ก็จะไปถึงที่ทำงานตรงนี้ของคุณลุง โดยที่ไม่ต้องเข้าผ่านที่ตลาดนะคะ อีกหน่อยนะคะ ไม่นาน แถวนี้ก็จะมีดอกฝ้ายคำออกดอกเหลืองเต็มต้นสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ สวนสาธารณะภูหล่นนี้เขาก็ปลูกดอกฝ้ายคำหรือดอกสุพรรณิกานะคะ เอาไว้เต็มเลย ก็จะเหลืองอร่ามเต็มสวนไปหมดเลยนะคะ แถวนี้นะคะ มีแต่ดอกต้น ฝ้ายคำเต็มหมดเลยนะคะ ที่สวนสาธารณะภูหล่น ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ แต่ว่า ก็ยังไม่ทำเป็นทางการว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เพราะว่าไม่มีร้านอาหาร ไม่มีร้านขายอาหาร ไม่มีห้องน้ำนะคะ ยังไม่ได้ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ แต่ว่าก็ใครอยากมาเที่ยว ก็แวะมาเที่ยวชมดอกไม้มาถ่ายรูปได้นะคะ แต่ไม่มีอาหารขาย แต่ไม่มีห้องน้ำนะคะ แวะมาดูดอกไม้สวยแล้วก็มา ถ่ายรูปได้ อันนี้ดูต้นที่มีใบสีเขียวไปก่อนนะคะ แต่ว่าอีกหน่อยใบร่วงหมดก็จะออกดอกสีเหลืองเต็มต้นเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้มันก็ยังมีสีเขียว ของต้นไม้ใบหญ้าอยู่ เนื่องจากว่ายังไม่หมดฝน ฝนก็ยังจะตกได้อยู่อีกนะคะ ปลายฝนนะคะ ตอนนี้ปลายฝน ต้นหนาว มีทั้งลมหนาวมา แล้วก็มีทั้งฝนอาจจะตกได้ อีกอยู่นะคะ พาชมบรรยากาศใน ซอยซอกซอยต่างๆที่คุณลุงพาผ่านมานะคะวันนี้ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านของป้านะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานอีกแห่งหนึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โรงเรียนยังเปิด อ๋อ เปิดไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันอาทิตย์ก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ โรงเรียนยังปิดอยู่นะคะ ปิดเทอม ที่เคยเปิดก็ปิดเทอมนะคะ ตอนนี้ คุณลุงนะ ถึงที่ทำงานของคุณลุงแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ทำงานของคุณลุงอีกแห่งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เพราะว่าถึงที่ทำงานของคุณลุงแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะลงไปดูคุณลุงทำงานนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ